สวัสดีค่ะพบกันกับแอนอีกแล้วนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาตอบคำถามพี่ๆที่ทักเข้ามาในเพจแอนนะคะว่าถ้าทานยาลดความอ้วนมาหรือว่าดื้อยามาเนี่ยแล้วก็มีอาการโยโย่ด้วยน้ำหนักตัวเยอะมากเลยเนี่ยทานตัวไหนจะเห็นผลนะคะแล้วก็ทานโบต้าพีได้ไหมนะวันนี้แอนก็เลยจะมาทำคลิปตอบคำถามนี้กันเลยนะคะเดี๋ยวรอชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาตอบคำถามที่ว่า ทานยาลดความอ้วนมาโยโย่แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยทานโบต้าพีได้ไหมทานตัวไหนบ้างถึงจะเห็นผลนะคะก่อนอื่นเลยก็ต้องตอบคำถามนะคะว่า ทานโบต้าพีได้ไหมตัวเนี้ยคือทานได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเจ้าตัวโบต้าพีเนี่ยไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะแต่มันคือโปรตีนแล้วโปรตีนมันไปช่วยเรื่องลดความอ้วนได้ยังไงหรือว่าช่วยเรื่องหุ่นรูปร่างเราได้ยังไงนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะคือเจ้าตัวโปรตีนจะไปเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะแล้วตัวกล้ามเนื้อเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวเผาผลาญของร่างกายของเรานะคะก็คือเป็นระบบหลักในการเผาผลาญพลังงานพูดง่ายๆซะพอเราทานโปรตีนเข้าไปถึงเนี่ยกล้ามเนื้อเราก็จะมาเยอะมวลกล้ามเนื้อเยอะเข้ากับว่าระบบเผาผลาญของเราดีขึ้นหรือว่าที่มันเคยพังมาเนี่ยมันก็จะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็มีเยอะขึ้นพอระบบเผาผลาญดีเรากินอาหารเท่าเดิมเนี่ยมันก็จะทำให้เผาผลาญได้เยอะแล้วก็ ไม่ตกค้างพูดง่ายๆก็คือไม่ตกค้างนั่นเองสำหรับพี่ๆคนไหนที่แบบทานยาลดความอ้วนมาหลายตัวแล้วมีอาการคือโยโย่เดี๋ยวบางคนจะไม่รู้ว่าโยโย่คืออะไรโยโย่คือกินข้าวนิดเดียวกินนิดเดียวแต่ว่าน้ำหนักกับมีแต่เพิ่มเอาปกติแล้วกินน้อยมันก็ต้องแบบว่าน้ำหนักไม่ต้องเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแต่ทีเนี้ยคือในกรณีพิเศษก็คือพี่เขาแบบทานยาลดความอ้วนมาหลายตัวหรือผ่านการลดน้ำหนักมาหลายครั้งทำให้ร่างกายมันชินกับการที่แบบอดอาหารดังนั้นร่างกายก็เลยปรับโดยการที่เผาผลาญน้อยลงเจ้าตัวนี้ค่ะเจ้าตัวโปรตีนโบต้าพีมันก็จะทำให้ระบบที่มันเคยรวนเนี่ยค่ะกลับไปทำงานเป็นปกติของพี่เขานะไม่ใช่ปกติของแบบแอนหรือว่าคนทั่วไปไปทำให้มันเป็นปกติแล้วก็เพิ่ม คือยิ่งเราทานไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะมวลกล้ามเนื้อมันเพิ่มระบบเผาผลาญมันก็จะยิ่งทำงานดีขึ้นอย่างที่แอนอธิบายไว้ไปข้างต้นนั่นเองเนาะ เสร็จแล้วทีเนี้ยคือจะ ในกรณีที่พี่เคยทานยาลดความอ้วนมาหลายตัวสิ่งที่แอนจะแนะนำก็คือเจ้าตัว ถ้าจะเอาให้เห็นผลนะเอาให้เห็นผลไวอาทิตย์หนึ่งคือแบบรู้สึกตัวเบาเลยต้องแนะนำ3ตัวนี้ค่ะ เจ้าตัวโบต้าพีพลัส เจ้าตัวโบต้าพีพลัสนะ อันนี้ยังเป็นซองเก่าอยู่ เดี๋ยวซองใหม่เดี๋ยวแอนไปเอามาให้ดูนะ เจ้าตัวโบต้าพีโบต้าพีพลัสนะคะ อันนี้มันเป็นซองที่แอนทานมันก็เลยยังเป็นซองเก่าอยู่ แล้วก็ตัวน้ำหยดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีคนถามอีกว่าแล้วน้ำหยดคือจำเป็นจะต้องทำครบเซตขนาดนี้เลยเหรอ คืออย่างนี้ค่ะ คนที่มีน้ำหนักตัวเยอะแล้วก็เคยโยโย่มาเจ้าตัวน้ำหยดน่ะ เห็นผลกับพี่สาวแอนที่เขาผ่านการลดน้ำหนักมาหลายครั้ง แล้วก็คือเขาทานเจ้าตัวโบต้าพีกับโบต้าพีพลัสเนี่ยก็เห็นผลอยู่นะคะ แต่ว่า ทานแล้วคือมันยังมีความหิวอยู่ คือคุมเขาเป็นประเภทแบบว่ามันคุมปากไม่ได้อะคือมันเห็นมันก็อยากกินอะไม่ได้หิวนะแต่อยากกิน แต่เจ้าตัวเนี้ยน้ำหยดอะคือพอให้เขาทานปุ๊บแล้วเขารู้สึกว่ามันอยู่หมัดมาก อยู่หมัดในที่นี้คือมันจะคุมหิว มันเป็นโปรตีนเนี่ยแหละค่ะ แต่ในรูปแบบน้ำ ไอผลิตจากสาหร่ายเคลแล้วก็เป็นนวัตกรรมนาโนของโบต้าพีนั่นแหละ คือพอทานเจ้าตัวน้ำหยดเนี่ย คือพี่สาวบอกว่าทานแล้วมันจะคุมหิวมาก คือเขาจะไม่ค่อยหิวเลย คือพอทานตัวนี้ปุ๊บ มันจะทำให้อย่างที่บอกไม่หิวไม่อะไร ทีนี้พอเขาไม่หิวปุ๊บ มันสามารถจัดการโดยที่เขาแบบไม่ฝืนตัวเองได้ พอทานโบต้าพีกับโบต้าพีพลัสเข้าไปนะคะ พอทานโบต้าพีกับพลัสเข้าไปเนี่ย คือมันจะทำให้กล้ามเนื้อระบบเผาผลาญของเรามันทำงานดีขึ้น แล้วก็กินโปรตีนมันจะทำให้อยู่ท้องอย่างเงี้ยค่ะ คือพอกินครบเซตแล้วมันเลยแบบว่าเห็นผลค่อนข้างไว ดีกว่ากินแค่เจ้าตัวโบต้าพีตัวเดียว คือทานเฉพาะตัวเดียวอ่ะมันเห็นผลไหมเห็นผลแน่นอนค่ะ แต่ว่าระยะหวังผล ระยะเห็นผลแบบลดเยอะๆลดหลายนิ้วลดหลายโลเนี่ย มันอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าเราอย่างที่แอนบอกว่าเราอ่ะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะ ของเรามันเป็นโปรตีน มันก็เลยจะต้องแบบ เขาเรียกอะไร ต้องให้ร่างกายมันปรับตัวสักหน่อย ในพี่ๆที่ไม่ได้ทานโปรตีน หรือว่าขาดโปรตีนมาอย่างเงี้ยค่ะ คือพอทานเนี่ยมันก็เลยต้องแบบว่าให้ร่างกายเขาได้ปรับตัวกับโปรตีนนิดนึง เพราะมันเป็นโปรตีนที่เข้มข้นมากๆ คือทานไปสักระยะหนึ่งร่างกายจะปรับตัวระบบเผาผลาญก็ดีขึ้น แล้วไม่เอาของหวานเข้าไปในร่างกายอย่างนี้อีกค่ะ มันก็จะยิ่งเห็นผลเร็วแล้วก็เห็นผลดีมากๆ แอนก็เลยแนะนำว่าสำหรับพี่ๆนะคะที่ทานยาลดความอ้วนมาหลายตัว แล้วก็มีอาการโยโย่เนี่ย คือถ้าทานครบเซตนะคะ 3 ตัวเนี่ยเห็นผลเร็วแน่นอนค่ะ อาทิตย์หนึ่งจะรู้สึกเลยว่าตัวเบาขึ้นตัวลีนขึ้นแน่นอนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อเซตน้ำหยดนะคะสำหรับเดือนนี้เดือนมีนาคมนะคะ ที่แอนอัดคลิปอยู่เซตน้ำหยดก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ โดยที่ปกติแล้วน้ำหยด1ขวดนะคะ จะแถมโบต้าพีทั้งหมด2ซองด้วยกันนะคะ แบบนี้2ซองไปให้ไปทานนะคะ คู่กันเลย ก็ในราคา 1,800 บาทเนี่ยไม่รวมส่งนะคะ แต่พิเศษสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็คือ ทั้งหมดนี้ในราคา 1,790 บาทรวมส่งแล้วนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ แต่สำหรับใครที่อยากได้ตามเซตที่แอนแนะนำนะ ก็คือน้ำหยดโบต้าพีแล้วก็โบต้าพีพลัสเพิ่มเงินอีกแค่ 100 บาทนะคะ ก็ได้ครบเซตตามนี้เลย ก็คือจ่ายในราคา 1,890 บาทนะคะ รวมส่งเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอนจะทิ้งลิงก์สำหรับการสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยไว้ที่ด้านล่างเลยนะคะ มีทั้งหมด 3 ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Inbox Page ค่ะ Line OA แล้วก็เบอร์โทร สะดวกช่องทางไหนก็คือสามารถติดต่อ ทักเข้ามาสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยนะคะ โดยทั้งหมด 3 ช่องทางเนี่ยเป็นแอนตอบทั้งหมดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวแอนจะดูแลให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะที่แอนทำแอนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆ คนที่กำลังหาข้อมูลอยู่ว่าจะทานยาหรือจะทานยาลดความอ้วนหรือว่าทานโบต้าพีดีไหมหรือว่าทานโบต้าพีอยู่จะทานยังไงให้มันเหมาะกับปัญหาของตัวเองนะคะแอนคิดว่าคลิปนี้ของแอนคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย